เสียงหวีดมาก่อนขบวนเลยนะครับสำหรับ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถที่สามหนึ่งต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ กำลังจะผ่าน ที่กั้นนะครับทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยหัวรถจักร คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ
ที่นี่ สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง
เนี่ยนะครับ จอดสถานีบ้านโป่งนะครับ
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่ง ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่สามหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางนะครับ ทางหาดใหญ่ครับ มีตัวโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถที่ขอนำของและสัมภาระของท่าน
นี่นะครับ คิว เอส วาย ห้าสองศูนย์เก้า นะครับ ทำขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถ ที่สามหนึ่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ กับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถที่สามหนึ่ง กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ แล้วพบกันใหม่ครับ